ปัญหานะครับก็คือเรื่อง จะมาขอโปรแกรมไปฝึกเองนะครับ ก็ผมก็ทำคลิปอธิบายหลายครั้งแล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเป็นปัญหาทุกรุ่นนะครับ ซึ่งผมอธิบายก็คือไปหลายคลิปแล้วก็ยังไม่เชื่อไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับสำหรับคนใหม่นะครับที่ไม่มีพื้นฐานออกกำลังกายนะครับ คุณนะครับจะมาขอโปรแกรมฝึก แล้วผมจะดีไซน์โปรแกรมให้คุณยังไงครับผมถามหน่อยครับ ในเมื่อนะครับ ผมให้คุณส่งคลิปวิดีโอนะครับลงในกลุ่มนะครับ คุณก็ไม่ส่งนะครับ เอ้าแล้วผมจะประเมินความแข็งแรงนะครับของคุณได้ยังไง ซึ่งโปรแกรมใครโปรแกรมมันนะครับโปรแกรมมันจะต้องตอบโจทย์นะครับ ก็คือเข้ากับความแข็งแรงของคนคนนั้นนะครับและก็เข้ากับเป้าหมายของคนคนนั้นนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าคนใหม่นะครับ ก็คือมีหลายคนนะครับก็ยังคิดว่าจะเอาโปรแกรมนะครับไปซื้อโปรแกรมแล้วมาฝึกโปรแกรมเทพมันมีอยู่จริงอย่างงู้อย่างนี้นะครับคุณก็เลยตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับ ซึ่งคุณหารู้ไหมว่าในโลกของฟิตเนสนะครับมันมีการขายก็คือคอร์สออกกำลังกายแบบก็คือแบบว่าชวนกันลงทุนอะ เอาลงทุนไปคอร์สนี้สมมุติลงทุนหมื่นหนึ่งอ้าว แล้วก็คนคนนี้คือคือได้มาสัมผัสนะครับคนที่ซื้อคอร์สมาสุดท้ายรูปร่างไม่เปลี่ยนเอ้ากูเสียเงินไปหมื่นแล้วกูก็เหมือนกับไปหลอกอีกคนนึงอะหลอกเพื่อนมาหลอกกันหลอกกันหลอกกันมาเรื่อยๆนะครับอ่าซึ่งผมจะบอกความจริงนะครับวันนี้นะครับก็คือเรานะครับไปขอโปรแกรมเขาฝึกไม่ได้นะครับนอกเสียจากว่าโค้ชคนนั้นนะครับ เขาเห็นความแข็งแรง ร่างกายของคุณนะครับเขาประเมินอะไรหลายอย่างจากตัวคุณนะครับไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณนะครับซึ่งถ้าคุณนะครับกำลังจะควักเงินนะครับตอนนี้ผมเตือนนะครับไปซื้อโปรแกรมนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะกำลังโดนนะครับมิจฉาชีพเขาหลอกอยู่มันไม่มีครับโปรแกรมใครโปรแกรมมันนะครับ ซึ่งผมน่าจะตัดคลิปมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ยังก็ยังไม่มีคนบางคนก็ไม่เข้าใจปัญหาก็คืออ่ะ รุ่นที่สี่นะครับรุ่นที่ผ่านมานะครับแล้วก็รุ่นก่อนหน้านี้มันจะมีปัญหานะครับพี่ขอโปรแกรมไปฝึกหน่อยขอโปรแกรมไปฝึกหน่อยซึ่งผมก็บอกว่าเอาโปรแกรมไปฝึกไม่ได้นะครับมันจะต้องดูพื้นฐาน ความแข็งแรงให้ส่งคลิปก็ไม่ยอมส่งอีกเอ้า แล้วกูจะออกโปรแกรมให้มึงยังไงนะครับอ่ะพูดกันขอพูดแบบจาแบบไม่สุภาพหน่อยครับซึ่งก็ คุณเป้นะครับก็คือเขาทำตามทุกอย่างเพราะว่า เขานะครับก็คือลองผิดลองถูกมาเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ ก็คือ ลดอาหารก็แล้วฝึกหนักก็แล้วก็ไม่ลีนนะครับจนมารู้จักก็คือกลุ่มปิดกลุ่มเรานะครับซึ่งผมก็คุณเป้เข้ามาช่วงจังหวะที่ว่าเป็นรุ่น รุ่นที่สาม train พอดี ซึ่งผมยังไม่ได้เปิดนะครับ ผมก็บอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ให้ไปส่งส่งคลิปก็คือในกลุ่มสาธารณะก่อนเดี๋ยวเปิดรุ่นที่สี่เดี๋ยวเข้ามานะครับอ่าเขาก็คุณเป้เขาก็ส่งคลิปนะครับ เริ่มส่งคลิปก็คือในกลุ่มกลุ่มสาธารณะที่มีสมาชิกเกือบ สี่พันนะซึ่งผมก็บอกว่าถ้าผิดนะ ต้องแก้ไขนะ ลงสุดนะ ต้องมาปรับท่าใหม่หมดพื้นฐานใหม่หมดเลยอ่าซึ่งเขาก็เริ่มรู้อ๋อเขาผิดผิดพลาดมา ทั้งชีวิตอะอ่ะอ่าพอทีนี้ก็คือเริ่มเข้ากลุ่มก็คือกลุ่มปิดนะครับ train กันนะครับ ซึ่งก็คุณเป้เขาก็ได้ได้มาสัมผัสนะครับ ว่าโอ้มันมีอะไรอีกเยอะแยะนะครับ ที่เราไม่รู้นะครับอ่ะผมการฝึกจริงจังที่ว่า ที่ว่าหนักมากหนักหนักกว่าในอดีตอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนาการอะไรก็ปรับใหม่หมดนะครับ ซึ่งคนที่มีปัญหานะครับ คนคนนั้นนะครับ เขาก็จะเอาโปรแกรมฝึกอ่ะเขาจะเอาโปรแกรมฝึก คือแล้วทีนี้ก็ผมก็บอกว่าก็คือเอาถ้าไม่ทำตามในสิ่งที่บอกอ่ะแล้วผมจะจัดโปรแกรมให้ยังไงเขาก็ไม่ทำเขารัน ซึ่งเขาก็เชิงประมาณว่าอวดดีอะ ถ้านั้นนะครับก็คือไปฝึกเองก็ได้ประมาณว่าอวดดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าเขาก็คือรูปร่างดีหุ่นดีมีซิกแพค เมื่อเขาถึงเป้าหมายเขาจะได้คำตอบเองนะครับว่า เฮ้ยมันไปเอาโปรแกรมคนอื่นมาฝึกไม่ได้นะครับโปรแกรมใครโปรแกรมมันนะครับเดี๋ยวเขาได้คำตอบซึ่งปัจจุบันนะครับ train มารุ่นที่สี่สามเดือนคุณเป้รูปร่างก็คือ lean ลงนะครับส่วนเขานะครับเขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับอ่ะเพราะเขาคิดเขามั่นใจว่าเขาก็ฝึกเองได้แล้วก็ผมบอกเลย ให้เขาไปซื้อโปรแกรมเลยผมบอกเลยถ้าไปเจอคนที่เขาจริงใจนะครับโค้ชที่เขามีจรรยาบรรณนะครับ ก็คือเขาเขาก็จะบอกอะไรเขาเขาจะทำตามแนวทางนะครับแต่ถ้าไปเจอ เทรนเนอร์บางคนนะครับที่เขารู้ว่าอ๋อไอ้นี่มีเงินนะครับเขาก็จะประหลอกเอาเงินคุณนะครับประหลอกขายคอร์สอ่าไม่เปลี่ยนปุ๊บอ้าวมันต้องมีอาหารทรงอาหารเสริมประหลอกขายอีกขายคุณจะหมดเงินไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าคุณอยู่กลุ่มนี้คุณไม่เสียเงินสักบาทหนึ่ง ซึ่งผมนะครับ เป็นคนที่ชอบเอาชนะคนด้วยการกระทำนะครับซึ่งการที่จะทำให้คนคนหนึ่งนะครับหุ่นดีผอมลีนได้นะครับ มันก็ต้องใช้เวลาผมก็ต้องอดทนนะครับอดทนมาสองเดือนสามเดือนอ่ะเมื่อสามเดือนก็คือเริ่มถึงเป้าหมายอ่ะแล้วไปเปรียบเทียบกับเขานะครับ เขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมบอกเลยว่า บางเรื่องนะครับคุณอวดดีไม่ได้ผมบอกเลยถ้าคุณไม่มีความรู้ ซึ่งส่วนก็คือภาพข้างบนนะครับก็ร่างกายอยู่ใน ก็คือสภาวะในสามารถดึงไขมันออกไปใช้ได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับซึ่งนี่เป็นปัญหาระดับชาตินะครับหลายคนออกกำลังกายมาตั้งนานนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวเองใช้แป้งใช้คาร์บนะครับใช้น้ำตาลหรือว่า คุณใช้ไขมันออกไปเพราะว่าเป้าหมายคุณก็คือต้องการลดไขมันอ่าแต่บางคนก็คือออกกำลังกายมาทั้งชีวิตร่างกายใช้แป้งกับใช้น้ำตาลมาทั้งชีวิตครับไม่ได้ใช้ไขมันนะครับ บางเรื่องนะครับคุณอาจจะอวดดีได้แต่ถ้าคุณไม่มีผลลัพธ์ให้เห็นแล้วคุณจะหน้าแตกเอานะครับ ก็หวังว่าก็คือสำหรับคนที่จะมาขอโปรแกรมฝึกน่าจะเคลียร์นะครับ คลิปนี้ ผมก็จะไม่ตัดคลิปนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวใครใครจะถามก็คือมาขอโปรแกรมฝึก ผมจะส่งลิงก์คลิปนี้ไปให้นะครับ คุณจะได้เปลี่ยนความคิดนะครับว่าคือคือถ้าคุณ คุณไม่ส่งการบ้านไม่เห็นพื้นฐานไม่เห็น basic ผมไม่สามารถออกโปรแกรมให้คุณได้นะครับ ก็ เข้ากลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดแล้วนะอีกไม่นานนะครับ ผมจะปิดแล้วผมบอกแอดมินหญิงเพราะถ้าการฝึกจริงจังออกแบบโปรแกรมให้แต่ละคนนะครับผมจะปิดจริงๆนะครับ